นี่เราอยู่ที่วัดสันมะเหม้านะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงราย มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะไปกันแล้วแม่ลูก โอ้คนเยอะนะเนี่ย ไป บอกมีแต่คนมาขอเลขกันนะได้ด้วยนะ วัดดังวัดดังวัดดัง เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย ไปไหนแล้ว เดินเข้าโบสถ์เดินเข้าโบสถ์แล้ว แม่ลูกขึ้นไปแล้วพี่บุญ แพรกับลูกขึ้นไปแล้ว
จะไปทางไหนนะ
เอามันเข้าในโบสถ์เหรอเดี๋ยวเข้าในโบสถ์นะ
โบสถ์นี่ไหน เข้าไหนนะ
นี่ ใน เดี๋ยวพาเข้าไปดูในโบสถ์
บัตรคิวนะครับนั่งข้างนอกเราก่อนก็ได้ครับข้างในมันเต็มละเนาะ แต่เดี๋ยวไปทยอยเข้าเอา
อันนี้บัตรคิวเหรอ
อ๋อได้แล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราค่อยสแกน
เดี๋ยวเข้าแม่เดี๋ยวเข้ามาในโบสถ์มา พี่บุญก่อนค่ะ เสร็จแล้วไหนแบมือมาสิ แม่
สร้าง500 องค์
แบมือ
นี่
ว้าว
นี่วินมีสายดาวได้
เหรอสายดาว
เนี่ยสายดาว
500 องค์500 องค์
ไปจุดธูป
แม่
ไปเข้าโบสถ์จุดธูป
ดูสิ
เสร็จแล้วเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์มาวินวินนำเลยครับ ฟึบ ใครมาอำเภอพานแวะมาได้นะครับ
วันนี้เราจะมาขอพรกันนะคะ
ขอพรเหรอขอพรหรือขอเลข
ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณให้โชคดีนะคะ
ทำยังไงอ่ะจุดธูปก่อนใช่ไหม
รูปก่อน เราไม่ได้เอาเทียนใหญ่มาหรอ
เดี๋ยวจุดธูปแป๊บนะครับ ระหว่างแม่ ระหว่างรอธูปใช่ไหม
ใช่แต่เย็นมาก
เราก็มาเดินเล่นในสวนนะนี่มีสวนร่มเย็น
เย็นมาก
วัดสันมะเม่าใช่ไหม โหนี่มีกุฏิด้วยแม่มาดูกัน วิน ตามลุงบูลไปสิ
นี่สารสี
ลมลื่นนะลมลื่นมากเลยเย็นเย็น ปูเสือนอนได้เลยเนี่ย
เอาแม่ตกใจหมด ตกใจหาหมา
คุณแม่ทูบเสร็จยัง
แม่
ไปดูกันปะ
ยังหรอก
แม่ แม่จะพูดแม่จะพูด
อ่ะ แอนเลขที่ออกจะเอ๋ มองไม่ออก รออีกหน่อยรออีกแป๊บรออีกแป๊บ
เดี๋ยวแป๊บมองปอก
แม่
แม่ ขอของนี้ของเขาไม่ต้อง65
เหรอ
ใช่ว่าดูมันจะดูออกเลย
โอเคโอเค
แม่ของชัดแจ๋วเลย
เออใช่ใช่
แม่มาดูแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ละได้ละได้
โอ้ชัดเลย
โอเคมัน3ตัวไม่ใช่เหรอ
จะอยู่ข้างล่างอีกตัว
อ๋อ โอเคโอเค
มองเห็น
หาดูสิ
658
เลขที่ออก 658แล้วของแม่
223พศ
โอเคครับไปเสี่ยงกันเอาเอง <laughs> อ่ะแม่
อย่าลืมกดติดตามช่องวินวินแฟมิลี่กันด้วยนะคะ แล้วอยู่ไปวัดไหนตามไปด้วยนะคะ